ทำไมถึงต้องมีบ้านพักคนชราใช่ไหมคะ บ้านพักคนชราก็คือหนึ่งในคุณภาพชีวิต ที่ทุกคนจำเป็นต้องมีค่ะ ทั้งหนึ่งในนั้นไม่ว่าจะเป็น ตัวท่านผู้จะเข้าพักอาศัย หรือว่าอาจจะเป็น ลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย หรือตามหลักนโยบายของ ชีวิตทุกคนนะคะก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ แล้วก็ท่านสวนะคะจะได้อะไรในการเข้าไปอยู่ในบ้านพักคนชราเหรอคะ1ค่ะได้ความปลอดภัย 2ได้ข้าวกิน ทุกมื้อค่ะเพราะว่ามีพนักงานคอยดูแลไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวเองหรือว่าจะมีข้าวจากในสถานที่นั้นๆนะคะ หมายถึงว่า รวมให้ในราคาที่พักแล้วอะไรประมาณนี้นะคะมันก็มีเนาะและอีกอย่างได้รับการบริการแบบ24ชั่วโมงค่ะ ตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ในเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าพักนะคะเขาก็จะมีสัญญาในการร่างว่า คุณ ต้องการความช่วยเหลือทางด้านไหนบ้างอาจจะช่วยเรื่องด้านยาอาจจะช่วยเรื่องการคุยการพูดคุยอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะมีการช่วยเรื่องอาหารช่วยเรื่องอาบน้ำ พาออกไปเดินเล่นบ้างแนวนั้นนะคะเพื่อเปลี่ยน เพื่อไม่ให้เพื่อเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเพื่อไม่ให้มีความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อุดอู้และอีกอย่างนะคะท่านมีสังคมค่ะก็ไม่ต่างอะไรกับเรามีสังคมเพื่อนตอนนี้นะคะที่เราออกไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนบ้างบางครั้งหรือเราออกไปพูดคุยกับเพื่อนบ้างบางครั้งหรือว่าเราคุยโทรศัพท์กับเพื่อนบ้างบางครั้งหรือเกือบจะทุกครั้งก็ว่าได้นะคะฉะนั้นการที่เข้าไปอยู่ในบ้านพักคนชราสำหรับเรานะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ท่านสวบางท่านนะคะอาจจะไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทางครอบครัวนะคะก็คือว่าท่านอาจจะมีความปลอดภัยถ้าท่านได้อยู่ในสถานที่ถ้าท่านได้อยู่ในสถานที่นั้นนะคะก็คือบ้านพักคนชรานั่นแหละค่ะ ท่านก็อาจจะรู้ว่าเออน่า เขาอาจจะไม่มาถึงที่นี่อะไรประมาณหรือว่า อาจจะมีความคับข้องใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถือว่าสถานที่นี้คือสถานที่ที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดค่ะเพราะว่าสถานที่ต่างๆนั้นจะมีข้อจำกัดข้อยกเว้น ญาติมาเยี่ยมได้แต่ห้ามอยู่อาศัย แนวนั้นนะคะเพราะว่าที่อยู่อาศัยที่ท่านเข้ากำลังจะเข้าไปเช่าหรือจะเข้าไปอยู่เนี่ย ก็คือว่าสามารถอยู่อาศัย เหมือนเช็คอินนะคะเข้ามาเช็คอินกี่คน แค่นั้นเองถ้าเช็คอิน2ท่านก็ต้องจ่ายสำหรับ2ท่านถ้าเช็คอิน1ท่านก็จ่ายสำหรับ1ท่านค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นคือปริมาณของความกว้างของห้องฟังก์ชันของห้อง ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต ค่า อาหารอาจมีด้วยรวมด้วยนะคะ ต่างๆที่รวมอยู่ในนั้น และอีกอย่างนะคะ ลูกหลานนะคะ ก็สบายใจด้วยค่ะ ถ้าพ่อแม่ได้มาอยู่ในสถาน บ้านพักคนท่านสวท่านนี้นะคะ เพราะว่า หนึ่งลูกหลานไม่ตกงาน ไม่ต้องหยุดงานเพื่อมาดูแล มีพนักงานที่ได้รับการเรียนรู้แล้วก็รับรองจากมาตรฐาน แล้วก็มีประสบการณ์ด้วยนะคะ ในการดูแลพ่อแม่ของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ถ้าจะเปิดแบบสังคมใหม่ ๆ บ้าง เปิด ความคิดเห็นใหม่ๆ เปิดทัศนคติใหม่ๆ ซึ่งตอนนี้เป็นที่รู้จักและอย่างกว้างขวางและในประเทศไทยมีเยอะมาก และทุกคน ต้องการเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าหนึ่งหลายคนนะคะครองโสด และบางท่านอย่างที่ว่ากันไปว่าอาจจะไม่มี สัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว ก็คือว่าฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันรู้สึกสันโดษ ฉันรู้สึกอยู่คนเดียวแล้วฉันสบายใจ อยากออกไปหาเพื่อนบ้างบางครั้ง อยากออกไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าง ก็เปิดประตูห้องออกไป แล้วก็ไปนั่งอยู่ใน เหมือนโรงอาหารหรือว่าที่นัดพบกันนะคะ มันจะมีแบบศูนย์รวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารหรือว่าจะเป็นที่นัดพบกัน อาจจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะ มีบิงโก มีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหงาอ่ะ มันมีกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็มีพนักงานดูแล 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว 1 ไม่ว่าจะล้ม กดกริ่งแค่นั้นเองปุ๊บ พนักงานมา อาจจะมีการเข้าไปส่งในที่โรงพยาบาล หรือว่าอาจจะเรียกรถ พยาบาลมารับนะคะ ถึงที่ หรือว่า อาจจะมีการดูแลเรื่องยา ให้นะคะ มันจะมีแบบว่าครบครันน่ะ พนักงานอยู่ถึงอะไรประมาณนี้ ก็ลูกหลานก็จะได้หลับปลอดภัย คุณพ่อคุณแม่ของเราหรือว่าท่านสวที่หมายถึงนะคะ ก็คือว่าได้นอนหลับ อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถ้ามันจะมี เรื่องวาระสุดท้ายของชีวิตใช่ไหมคะ ก็คือ การจับมือ จนกว่าท่านจะหมดลมหายใจ พนักงาน ที่เราทำอยู่เนี่ยนะคะ เราก็ทำนะคะ ที่เราทำอยู่อย่างเงี้ย ถ้าลูกหลานไม่ว่าง ลูกหลานติดภาระ ลูกหลานติดพันธะต่างๆ ข้อสงสัยว่าหนึ่งอาจจะไม่มีเงินมา เพราะว่าตัวเองก็ต้องหาเช้ากินค่ำประมาณนั้นนะคะ ท่านผู้เสียชีวิตนะคะ บางทีท่านไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าลูกหลานต้องมา ก็คือว่าขอให้มีใครอยู่กับเขา แล้วเขารู้สึกอุ่นใจ แล้วก็จับมือเขาก่อนที่เขาจะ หมดลมหายใจเฮือกสุดท้าย เราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่จะพาท่านนะคะ ไปใน สุขที่ที่สุคตินะคะ ก็คือว่าอย่างที่เราเคยทำนะคะ เราก็ จับมือท่านนะคะ แล้วก็บอกลาท่านว่า ให้ท่านอะ หลับแล้วก็เดินไปตามทางแสงสว่างนะคะที่สวีเดนที่ทำนะคะ แล้วก็ บอก ก็รอให้เขาจากไปอะค่ะ แล้วคราวนี้ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านจากไป เราก็กดหรือว่าโทรศัพท์เรียกเพื่อนของเรานะคะ เข้ามา ดูแลนะคะไม่ว่า แต่อย่างแรกเลยต้องมาเรียกหมอ <laughs> มาดูแลก่อน เรียกพยาบาล ถ้าอยู่ในสถานที่นะคะ จะมีพยาบาลมีหมอนะคะ หมอนี่ก็คือว่าจะเป็นคนออกใบเสียชีวิตให้นะคะเขาเรียกถ้าบ้านเราคงจะต้องเรียกว่าใบตายนะใบมรณะแนวนั้นนะคะ หมอก็จะมาตรวจดูนะคะว่ามีข้อสงสัยอะไรไหม ญาติมีข้อสงสัยไหมแล้วก็โทรไปบอกญาตินะคะ ผู้เสียชีวิตนะคะถ้าญาติไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้นๆนะคะ กับท่านสวที่เสียชีวิตนะคะ แล้วก็โทรไปบอกญาติว่าคุณแม่ของคุณได้เสียชีวิตแล้วนะคะ ท่านจากไปแล้วอย่างสงบสุขแนวนั้น แล้วก็ที่สวีเดนจะน่ารักอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการเปิดหน้าต่างให้ด้วยเขาบอกว่าถ้าเปิดหน้าต่างแล้ว จิตจะล่องลอยออกไปนอกหน้าต่างค่ะ บางทีมีผีเสื้อด้วยนะจะบอกให้ เป็นอะไรที่แบบว่า รู้สึกว่าการตายที่นี่นะคะ มีความรู้สึกว่ามันว่างเปล่า มัน เงียบสงบ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไงคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ฉันจะไปเลยนะ ฉันจะต้องหลุดลอยไปจากร่างนี้แล้ว ร่างที่ชราของฉัน ร่างที่เจ็บปวดของฉัน นี่ฉันกำลังจะไปจุติในที่ที่ใหม่ ฉันกำลังจะล่องลอย ฉันจะไปผจญภัยกับโลกใบใหม่ของฉัน โลกใบนี้ของฉันที่ฉันกำลังละสังขารนี้ มันไม่ยอมรับฉันอีกต่อไปแล้วกับร่างเจ้าร่าง เก่าๆแก่ๆร่างนี้ ฉันขอลาไปซะก่อน ลาหลังที่หมอมาชันสูตรเสร็จเรียบร้อย ญาติรับรู้แล้วไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวแบบว่าข้อสงสัย ถ้ามีข้อสงสัยก็จะต้องส่งศพไปชันสูตรนะคะ แต่ส่วนมากถ้าท่านสวที่เสียชีวิตที่บ้านนะคะ จะไม่ค่อยมีใครสงสัยเท่าไหร่ค่ะ ก็ท่านอาจจะเป็นโรคชราแล้วก็เสียชีวิตไป แล้วก็หัวใจหยุดเต้นไปแนวนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเสื้อผ้าเช็ดเนื้อเช็ดตัวค่ะ แล้วก็เปิดหน้าต่างไว้ตลอดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเพื่อกลิ่นหรือเพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้ จิตของท่านได้หลุดลอยไป อย่างที่ จิตของท่านต้องการค่ะ แล้วเราก็แต่งตัวให้ท่าน แล้วก็หาหมอนนะคะ มาวางลองวางตรงนี้เนาะ ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าปากก็จะออกมาเร็วมาก จะอ้าอย่างนี้เร็วมาก ฉะนั้นเราต้องรีบทำนะคะ ตอนที่ กล้ามเนื้อยังดีอยู่นะคะ กล้ามเนื้อยังไม่แข็งตัวมากเกินไปนะคะ ก็คือว่าต้องรีบเช็ด แล้วก็ทำความสะอาด ทุกรูทวาร แล้วก็แต่งตัวให้ท่าน แล้วก็เอาดอกไม้มาให้ท่านวางไว้ตรงหน้าอกนะคะ หรือต้องแล้วแต่บางท่านนะคะ บางท่านก็ไม่เอาดอกไม้วางไว้หน้าอกแล้วก็จับอย่างนี้นะคะ บางท่านก็จะออกแนวว่าวางไว้มือแนบไว้ลำตัวอย่างนี้ แล้วคราวนี้ก็ไปเรียกผู้ที่มารับร่างไปแนวนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าที่นู่นเรียก ไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรนะคะ แต่ที่นี่ก็จะมีแบบว่ามารับไปที่โบสถ์แนวนั้นนะคะ เขาจะเอาโลงมา หรือว่าอาจจะไม่มีโลงมาก็ได้แนวนั้น ก็จะมีแบบว่าเหมือนเตียง เหมือนเปลสนามอะแนวนั้นนะเป็นอย่างนั้นเลย แต่เป็นแบบว่าเป็นเหล็กนะคะ มารับร่างไปนะคะ เป็นแผ่นกระดานสิ ใช่ แผ่นกระดานแล้วก็จะเอามาแบบว่าเอาเชือกมารัดจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เพื่อไม่ให้แบบว่าเคลื่อนแนวนั้นนะคะ แล้วก็ say goodbye กัน แค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังยันจบ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะคะ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ส่งข้อความมา กรุณาเม้นอย่างสุภาพ ห้ามหมิ่นประมาทกันนะทุกคน ไม่ดีผิดกฎ